คนไทยโต้กลับหน้าหงาย หลังผู้ใหญ่ฝั่งลาว เสนอให้จีนเฮ็ดทางรถไฟ โดยที่บ่ผ่านประเทศไทย โดยเรื่องราวนี้แม่นเริ่มจากฮองรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาของสปป.ลาว ที่มีชื่อว่าท่านสุริอุลง สูนดารา ที่ได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กในวันที่ 9 เดือนธันวาปี 2023 ว่า ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล เสนอเส้นทางรถไฟใหม่จากสปป.ลาวไปสิงคโปร์โดยบ่เสียเวลาผ่านไทย โดยมีความเป็นไปได้สูงด้วยหลายเหตุผลดังนี้ การสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าจีนหาสปป.ลาวแม่นสำเร็จด้วยคุณภาพและไร้ประสิทธิผลสูง สามารถเชื่อมต่อสู่ระบบเครือข่ายหนึ่งแลวหนึ่งเส้นทางฮอดเออโรปผ่านรัสเซียได้ ประเทศจีนมีประสบการณ์ อุปกรณ์เครื่องมือกลจักร และบทเรียนจากนครคุนหมิง และมีความพร้อมสูงที่จะสร้างจากนครหลวงเวียงจันทน์หาแขวงภาคใต้ของสปป.ลาว ลงสู่นครหลวงพนมเปญ ราชอาณาจักรกัมพูเชีย โดยการก่อสร้างเส้นทางรถไฟลาวจีนจากนครหลวงเวียงจันทน์หาแขวงทางภาคใต้ของประเทศลาวนั้น เฮาสามารถเสนอราคาการก่อสร้างกับจีนลดลงครึ่งหนึ่งไล่ก็คือ 50% เนื่องจากว่าบ่จำเป็นต้องขุดอุโมงค์และสร้างทางลอยฟ้า เพราะพื้นที่แต่นครหลวงเวียงจันทน์หาภาคใต้ของลาวแม่นเป็นทงเพียง นอกจากนี้แล้วในปัจจุบันนี้การก่อสร้างทางรถไฟอยู่ที่นครหลวงพนมเปญประเทศกัมพูเชียก็ไล่มีการศึกษาความเป็นไปได้ทางด้านเทคนิควิชาการเพื่อที่จะสร้างเชื่อมต่อหาประเทศเวียดนาม และการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความไวสูงอยู่ที่ประเทศมาเลเซียก่อสร้างสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยและเปิดให้บริการนำใช้แล้วในเดือนพฤศจิกายนปี 2023 โดยเป็นโครงการร่วมมือและลงทุนหนึ่งแลวหนึ่งเส้นทางระหว่างสป.จีนและมาเลเซีย สังคมโซเชียลจีนไล่มีการออกข่าวเกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟจีนหาสิงคโปร์โดยที่บ่ผ่านประเทศไทย ซึ่งเส้นทางนี้แม่นจะเป็นเส้นทางใหม่ที่จะสั้นกว่าและง่ายกว่า ที่สำคัญก็คือผ่านหลายประเทศกว่าและเชื่อถือไว้ใจกันได้กว่า ນັ້ນກໍຄືຜ່ານລົງທາງພາກໃຕ້ຂອງລາວ ເຂົ້າຫາປະເທດກຳປູເຈຍ ຜ່ານນະຄອນຫຼວງພະນົມເປນ ອອກໃສ່ພາກໃຕ້ຂອງຫວຽດນາມ ລົງແຫຼມກາເມົາ. ຈາກນັ້ນກໍເຮັດຂົວຂ້າມປາກອ່າວໄທ ກາຍໃສ່ຝັ່ງກະລັນຕັນ ປະເທດມາເລເຊຍ ທະລຸເຖິງຊ່ອງແຄບ ແລ້ວຂ້າມໄປສູ່ສິງກະໂປ. ອັນນັ້ນກໍຄືເປັນສິ່ງທີ່ເພິ່ນໄດ້ໂພສໄວ້. ເຊິ່ງຈາກສິ່ງທີ່ທ່ານຮອງລັດຖະມົນຕີໄດ້ໂພສມານັ້ນ ສະຫຼຸບໃຈຄວາມໄດ້ວ່າ ໂຕເພິ່ນເອງ ແລະ ຊາວເນັດຈີນບາງສ່ວນ ມີການສະເໜີໃຫ້ທາງການຂອງປະເທດຈີນ ສ້າງທາງລົດໄຟຈາກຈີນ ຜ່ານລາວ, ກຳປູເຈຍ, ຫວຽດນາມ, ມາເລເຊຍ ແລະ ໄປສິ້ນສຸດຢູ່ທີ່ປະເທດສິງກະໂປ ໂດຍທີ່ບໍ່ຜ່ານປະເທດໄທ. ເຊິ່ງສາເຫດທີ່ວ່າທ່ານຮອງລັດຖະມົນຕີ ແລະ ຊາວເນັດຈີນມີຄວາມຄິດແບບນີ້ຂຶ້ນມາ ກໍເພາະວ່າການສ້າງທາງລົດໄຟໄທຈີນນັ້ນແມ່ນມີຄວາມລ່າຊ້າ. ເຊິ່ງຕໍ່ກັບໂພສດັ່ງກ່າວຂອງທ່ານຮອງລັດຖະມົນຕີກະຊວງສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາຂອງ ສປປ ລາວ ກໍໄດ້ມີທັງຄົນລາວ ແລະ ຄົນໄທໄດ້ໄປສະແດງຄວາມຄິດເຫັນຫຼາກຫຼາຍມຸມມອງ. ເຊິ່ງສ່ວນໃຫຍ່ແລ້ວກໍຈະບອກວ່າການກໍ່ສ້າງຂົວເຊື່ອມຈາກຫວຽດນາມໄປມາເລເຊຍນັ້ນ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະເປັນໄປໄດ້ຍາກ, ຫາຍາກທີ່ສຸດທີ່ຈີນຈະເຮັດໄດ້ ເພາະໄລຍະທາງລະຫວ່າງປາກອ່າວໄທສອງຟາກນັ້ນຫ່າງກັນເຖິງ 378.045 ກິໂລແມັດເລີຍ. ຖືວ່າໜັກໜ່ວງເຕີບເນາະ. ແລະ ຖ້າຫາກວ່າຈີນມີຄວາມສາມາດສ້າງໄດ້, ຈີນກໍຄົງບໍ່ຢາກສ້າງ ເພາະວ່າຕາມແນວຄິດເສັ້ນທາງສາຍໄໝ ໜຶ່ງແລວໜຶ່ງເສັ້ນທາງຂອງຈີນ ແມ່ນຍຶດຖືເອົາປະເທດໄທເປັນສູນກາງຂອງເສັ້ນທາງ. ຖ້າຈະບໍ່ຜ່ານປະເທດໄທກໍຄົງຈະບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າຈີນເອງກໍຢາກຄ້າຂາຍກັບປະເທດໄທໃຫ້ສະດວກເນາະ. ທີ່ສຳຄັນກໍຄືການສ້າງຂົວປິດອ່າວໄທແບບນີ້ ລັດຖະບານໄທບໍ່ຍອມຢ່າງແນ່ນອນ. ແລະ ກ່ຽວກັບເລື່ອງນີ້ ດຽວເຮົາລອງໄປເບິ່ງ ແລະ ໄປຟັງຄວາມຄິດເຫັນຂອງຄົນລາວ ແລະ ຄົນໄທນຳກັນ. ຄອມເມັນທີໜຶ່ງໃນຄລິບນີ້ແມ່ນເປັນຂອງຄົນລາວ, ເພິ່ນໄດ້ມາຄອມເມັນວ່າ ເປັນຫຍັງຕ້ອງບໍ່ຜ່ານໄທ ທັງໆທີ່ຜ່ານໄທສະດວກກວ່າ, ເພາະໄທມີທາງລົດໄຟຄວາມໄວສູງແລ້ວ ທີ່ກຳລັງສ້າງ. ຜ່ານໄທມັນມີຈຸດດີຄື ມີແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍ, ຄົນລາວສ່ວນໃຫຍ່ມັກໄປທ່ຽວໄທ ເພາະເວົ້າເຂົ້າໃຈກັນ. ຖ້າຈະໄປທ່ຽວມາເລ ຫຼື ສິງກະໂປ ຢ່າງໜ້ອຍຍັງໄດ້ທ່ຽວ ແລະ ຊື້ສິນຄ້າຢູ່ໄທ. ອີກຢ່າງຄົນທີ່ມາທ່ຽວລາວສ່ວນໃຫຍ່ແມ່ນຄົນໄທ. ຖ້າເຊື່ອມລົດໄຟໄທ ຍິ່ງຈະມີນັກທ່ອງທ່ຽວມາທ່ຽວປະເທດລາວ ແລະ ທາງຜ່ານໄປຈີນຫຼາຍ.
ແລະກໍມີຄົນລາວມາຕອບກັບວ່າ ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຜ່ານໄທ ຕາມທິດສະດີທີ່ກ່າວມາຂ້າງເທິງໃນໂພສ ເກືອບວ່າເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ ที่จะเฮ็ดทางรถไฟข้ามปากอ่าวไทย และถ้าเฮ็ดต้องเป็นอุโมงค์ลอดพื้นทะเล ต้นทุนมหาศาล นั่นบัญหาหนึ่ง บัญหาสองคือ การจะเฮ็ดทางรถไฟข้ามอ่าวไทย คิดบ่ว่าไทยจะยอม ในทางยุทธศาสตร์ ความมั่นคง ปากอ่าวไทยถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของไทย คิดบ่ว่าเขาจะยอมให้สร้างรถไฟปิดปากอ่าวไทย เป็นไปบ่ได้เด็ดขาด คอมเมนต์ของคนลาวท่านต่อไป ไล่มาคอมเมนต์สนับสนุนความคิดของท่านรองรัฐมนตรี โดยเพิ่นได้กล่าวว่า สุดยอดเลยทางบ่ผ่านไทย คอมเมนต์ต่อไปแม่นเป็นของคนไทย ได้กล่าวว่า ขนาดสร้างถนนเชื่อมอ่าวไทยยัง2ล้านล้านบาท ระยะทางเพียง 196 กิโลเมตร อยู่บ่อนนั้นระยะห่างเท่าไร ความเลิกของน้ำอยู่ที่ระดับเท่าไร และต้องสูงเท่าไรเพื่อจะให้เรือสินค้าข้ามได้ ถ้าบ่จังซั่นคิดแบบนี้บ่ได้ ทางเทิงบกต้นทุนถือกว่าหลาย ผ่านกัมพูเจียไปมาเลเซีย บัญหาหลายเด้ย บ่ว่าจะเป็นกำลังซื้อ หรือคนใช้บริการอีก นั่งเครื่องบินไวกว่าหลาย อันนี้ยังบ่นับคลื่นทะเล เวลาปั่นป่วนอีก และรถไฟฟ้าก็บ่แม่นรถไฟความไวสูงอีก คอมเมนต์ต่อไป แม่นเป็นของคนไทยคือเก่าเพิ่นได้คอมเมนต์ว่า เอาเงินจากไสมาสร้าง ตอนนี้จีนก็หัดเข็มขัดแน่น อีกอย่างประเทศที่จีนอยากเชื่อม คือไทย มาเล และสิงคโปร์ บ่แม่นเวียดนามและกัมพูเจีย คอมเมนต์ต่อไป เฮ็ดขัวในทะเลสากลได้บ่ ปิดทางเข้าออกเฮือเด้ยเด้อหัน คอมเมนต์ต่อไป เฮ็ดบ่ได้อยู่แล้ว สร้างขัวปิดอ่าวแบบนี้ ถ้าประเทศที่มีพื้นที่ติดอ่าวบ่ยินยอม ซึ่งไทยมีพื้นที่ติดอ่าวหลายที่สุด จังไรก็เฮ็ดบ่ได้ แล้วน้ำก็เลิก ลงทุนสูงหลาย ไผจะมาลงทุนให้ คอมเมนต์ต่อไปเป็นของคนไทยคือเก่า ขัวข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกคือฮ่องกงหาจูไห่หามาเก๊ายาว 55 กิโลเมตร ใช้งบไป 700,000 ล้านบาท ระยะห่างระหว่างแหลมหยวนกับมาเล 400 กิโลแมตร ນີ້ໃຜຈະຈ່າຍ ແລະຖ້າຈີນບ້າจี้ພໍທີ່ຈະຈ່າຍແທ້ ສູ້ເອົາເງິນມາສ້າງທາງລົດໄຟຄວາມໄວສູງຜ່ານໄທ ແລ້ວຍົກໃຫ້ໄທແບບຟຣີໆ ໂດຍຂໍພຽງໃຫ້ລົດຈີນແລ່ນຜ່ານໄດ້ ຈະບໍ່ງ່າຍແລະຖືກກວ່າບໍ? ຄອມເມັນຂອງຄົນໄທທ່ານຕໍ່ໄປ. ອັນນີ້ສົງໄສເຮັດທາງຜ່ານທະເລ ຄ່າບຳລຸງຮັກສາມັນຈະຄຸ້ມກັບການສ້າງບໍ່? ແລ້ວກໍພວກອັນຕະລາຍຕ່າງໆຈາກຄື້ນ ແລ້ວງົບໜ້າຈະຍິ່ງກວ່າເມກາໂປຣເຈັກອີກ. ຄອມເມັນຕໍ່ໄປ. ຈາກການທີ່ຂ້ອຍໄລ່ຄຳນວນເລ່ນໆ ຈີນຈະຕ້ອງໃຊ້ເງິນປະມານ 4,344,000 ລ້ານລ້ານບາດໃນການເຮັດ ແລະອາດຈະຫຼາຍກວ່ານີ້ ເພາະຄວາມເລິກຂອງນ້ຳບາງຈຸດລະດັບ 100 ແມັດຂຶ້ນໄປ. ຜົນປະເມີນຂອງຂ້ອຍວັດຈາກຂົວฮ่องกงຫາຈູໄຫ່ ຫາມາເກົາ ໄລຍະທາງ 55 ກິໂລແມັດ ມູນຄ່າການກໍ່ສ້າງປະມານ 591,000 ແສນລ້ານບາດ. ໄລຍະທາງກໍ່ສ້າງຍັງບໍ່ລວມຄ່າຜົນກະທົບຕໍ່ສິ່ງແວດລ້ອມເຂດທະເລສາກົນໃນການເດີນເຮືອ. ສ່ວນໂຕຂ້ອຍຄິດວ່າແທບບໍ່ມີໂອກາດເກີດຂຶ້ນ ຂົວຂ້າມທະເລແຫ່ງນີ້. ປະມານການລາຄາບໍ່ລວມອັດຕາເງິນເຟີ້ໂລກທີ່ຂຶ້ນທຸກປີ. ຄອມເມັນຕໍ່ໄປ. ວິຖີຄົນລວຍເຂົາຄິດ ໄລຍະທາງຂະໜາດນີ້ ດູໄບ ຊາອຸ ຍັງບໍ່ກ້າ. ໄປຟັງທີ່ຄອມເມັນສຸດທ້າຍໃນຄລິບນີ້ ແມ່ນເປັນຂອງຄົນໄທໄດ້ກ່າວວ່າ ເສັ້ນທາງຈາກຫວຽດນາມສູ່ມາເລເຊຍ ເປັນການສ້າງຂົວປິດອ່າວໄທ ເຮັດໃຫ້ກີດຂວາງການເດີນເຮືອ ປະເທດໄທຍ່ອມຄັດຄ້ານຢ່າງແນ່ນອນ. ອັນນັ້ນກໍເປັນຄວາມຄິດເຫັນຂອງຄົນລາວ ແລະ ຄົນໄທທີ່ແອດມິນນຳມາອ່ານສູ່ທຸກທ່ານຟັງ. ທຸກທ່ານຄິດເຫັນແນວໃດກ່ຽວກັບເລື່ອງລາວໃນຄລິບນີ້ ຄອມເມັນບອກກັນໄດ້. ຂໍຂອບໃຈໝົດທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ແລ້ວເຮົາມາເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ.